สวัสดีค่ะพี่น้องมาอีกแล้วพี่น้องหลังเลิกงานพี่น้อง ชมสวนในจักน้อย <laughs> บุผักกะแยงพี่น้องได้สี่หาเงียง <laughs> อันนี้ผักเสียนพี่น้องเอ้ยฝนตกค่ำเมื่อคืนนี่ อันนี้ผักแพรวพี่น้องเป็นตาได้กินอยู่ได้ผักแพรวซึนหมองกล่องเนี่ย มึงกับบักพริกอันนี้ก็ต้นบักกูดพี่น้อง ต้นบักกูดก็สิมีต้นหน่อยต้นใหญ่นะพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ต้นผักเกษตรพี่น้อง ผักเกษตรสิได้ ตัดงามันออก อันนี้ก็ ผักสะระแหน่พี่น้องเช้านี่ลาวไปแล้วกำหนึ่ง อันนี้ผักซี่บ่กินหรอกพี่น้องปลูกไว้ กระเทียมพี่น้องพอได้ตำอยู่เด้พี่น้อง อันนี้ผักบุ้งพี่น้องเขาก็สิเอาลง เป็นต้นสองสามต้นหนึ่ง นี่กะเพราม่วงพี่น้องผัดไปแล้วเมื่อวานนี้ก่อนเนี่ย ผัดปลาหมึกไปแล้วเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ย เบิ่งแหน่พี่น้องผักอีตูพี่น้องผักอีตู ผักอีตูซื้อบักบวบมาสิแกงใส่ปลาพี่น้อง อ้าบ่อยากผักโอ้ย นี่หยังนะมันยองอันนี้ข่อยมุนหมดหามเอ้ย โอ้ย อันนี้กูแฮงมักอยู่ต้นบักพริกต้นนี่หากินมึง อึดหลายเนาะ อันนี้ก็เป็นโหระพาพี่น้องเขาก็ปลูก อันนี้บักพริกขี้หนูมั้งนี่เขาก็เอาใส่ ที่ว่าบักพริกซุมนี่ซื้อมาจากร้านเขาเจ้าเพาะแล้วพี่น้อง เป็นหน่วยแล้วพี่น้องตำบักหุ่งแล้ว บักพริกหลายต้นพี่น้อง สิประมาณร้อยต้นพู้นแหละ <laughs> ปลูกหลายคักเนาะ จำบ่หวาดบ่ไหวเลย อันต้นนี้คือเป็นหยังคือเป็นจั่งซี้เนาะอืมเป็นหยังตาย นี่ก็เบี้ยบักพริกพี่น้อง อันนี้สิแม่นบักเขือคืน ปลูกสิทันกินบ่บุ นี่บักพริกซุมนี่จั่งเป็นหน่วยดีบัก โอเค อันนี้บักเขือตอแหลพี่น้องตอแหลใกล้สิได้เป็นดอกแล้วพี่น้องเด้ออีกอาทิตย์หนึ่งก็เป็นดอกแล้ว อุ้ยเป็นแล้วพี่น้องเป็นแล้วนะอีกบ่กี่มื้อก็ได้ กินแล้วดิกำกรำแล้วดินั่นเอาก็เป็นไวแต่ว่า สิได้ตัดกิ่งมันออกพี่น้องนี่ กิ่งมันสิ เดี๋ยวสิบอกสู่ฟังนะพี่น้องเด้อตัดกิ่งมันออกพี่น้อง นี่ส่วนเกินมันเอาออกเลย มันจะแตกหลาย นี่จังสิ จังสิเอาออกเลยพี่น้อง มันจังแตกหลาย แตกหลายเราเป็นเป็นหน่วยไว้พอ นั่นพูดนะ ค่อยเด็ดออกเด็ดออกเก็บสิหมดเลย เด็ดออกเก็บสิหมดเลย หน่อยๆจะเด็ดเด็ดออก วันนี้มันก็สิแตกขึ้นของมันเอง บ่อยากผักพี่น้อง อีกสองอาทิตย์ได้กินแน่นอนบักต่ออะไร อันนี้พริกหยวกพี่น้อง พริกหยวก เอาไปกินนะ อันนี้อีกระปุกลูกเนี่ย บ่เนี่ยนะบักพริก อาทิตย์หน้าก็สิเป็นดอกแล้วซุมนี้ อันนี้ผักอีตู่พี่น้องปลูกกัน ปลูกซ่อมซ่อนไว้หาเทียมันอ่า หมด หาเทียมันอันแก่ก็สินะอ้วน เอาเป็นไงฟ้าใส่แต่ว่าหกต้นเลยพี่น้องกระถาง <laughs> เด็ดใบออกตะกี้ใบมันสิเป็นยาวๆตะไคร้ก็มีพี่น้องว่าบักทั่วนะ บักทั่วบ่มีหม่องไปสิเป็นดอกแล้วมั้งนี่ ถ้าหลังสิเป็นบักเขือเทศแล้วพี่น้อง ปลูกสุอย่างสุแนวพี่น้องบ่อยากผัก เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งผักไส้แล้วพี่น้องเด้อ มาชมผักไส้พี่น้อง พุ่นน่ะ มันขึ้นข้างแล้วได้บาทเนี่ย ผักไส้พี่น้องบ่อยากผักของผักปังก็มีพี่น้องผักปัง ทำไมกันบ่พาเบิ่งผักปัง ผักปังไปหาหกต้นอยู่พี่น้อง เดี๋ยวนี้มาเสียบให้มันอยู่ โอเคพี่น้อง พาชมสวนพี่น้องหลังเลิกงาน เดี๋ยวนี้ประมาณสองทุ่มครึ่งพี่น้อง สองทุ่มครึ่งอยู่ อันนี้หอมเปรย์พี่น้อง เนี่ยผักหอมเปรย์ที่ต้นซ้ำไหนนี่ก็ผักหอมเปรย์อันนี้กะเพรา กะเพราห้องก็คือ กาเองห้องก็คือ โอเคพี่น้อง คืออยากแกงเหรอพี่น้องไงผักอีตูแบบ โอเคพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าได้อพี่น้องบายบายพี่น้องปุนปุน